<laughs> กิฟกันคัตโตะ ฉันจะติดกิฟแบบนี้ก็ดีไปละถ้าฉันอยู่บ้านนะ ดูละ เรามองข้าวคนว่าสวยกันดีกว่าเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าเพราะว่า <laughs> เพราะว่าฉันว่านะลูกถ้าลูกหน้าได้แก่เขาจะเวลา ก็ดี <laughs> ไม่ได้ชอบคนแก่ชอบคนรวย <laughs> หนังหน้าคนรวยอ่ะหน้าตามันจะแบบหน้าตาจะค่อนข้างดีไม่มันหรอกจริงดิ <laughs> ยังว่าจะติดสองข้างเลยดีป่ะหรือว่าข้างเดียวดีอ่ะ ดี รู้สึกว่าอยากเอาข้างเดียวดีกว่า <laughs> อ๋อเจ้าสมชาย เราจะไม่ใช้ในเดือนนี้ดูดิมันไม่ได้ลงได้รัดอะไรเข้าใจป่ะดูดูดูมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่ได้รัดอะไรเข้าใจป่ะ ถ้าเราซื้อแบบจินนี่บราแบบ มีลูกไม้จะโชว์ลูกไม้เข้าใจป่ะ <laughs> หนังหน้าฉันออกจะสวยจริงดิ